ขอบคุณบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศโดยรอบนะครับ มองยังมองยัง เบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องนะครับไม่ตาครับผม
ขอบคุณกับพี่น้องมิตรบอกแฟนแฟนหมอลำกับพี่น้องชาวศรีสะเกษสำหรับค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตสร้างภาพเรื่องก่อนล่ำล่าพี่น้องไปก่อนขอบคุณคุณภาพคุณอย่างงาน
บรรยากาศแล้วงานนะครับผม จุนะครับผม
ขอบคุณพี่น้องกับวัยรุ่นหนุ่มสาว ลาพี่น้องไปก่อนครับหน้าบ้านมือนี้มีความสุขมากๆครับ
ผมแม่สแต็กแดดตับนะครับผมอันนี้ช่องเอ็มวายนะครับผม ดับเบิลยู วาย
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าไอ้ลา
เป็นบรรยากาศหลังแล้วงานนะครับผม
ก่อน ลา ก่อน ลา
เข้าไปกดติดตามนะครับผม
ก่อน บนอาดอกบางอ่อนไอ้สิย้อน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
กลับคืน มาไอ้หาเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจคงอยู่กับนาง
โอ้
หัวใจของหนุ่มนั้นนะ
ไอ้ไอ้ ไอ้หนุ่มโซเชียลนะครับผม
โอกาสเลยนะคนดี หมอลำเศร้าแล้วหมอลำเศร้าแล้ว ทำมาสัญญา
ว่าคลิปนี้สำนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาถ่ายเบิ่งใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม
บ่ลืมบ่ลืม
ช่องเอ็มไม้ตักนะครับผมพิมพ์ว่าเอ็มไว้แล้วก็
ที่แสน
ที ยู เค นะครับผม
อยาก
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับนะครับ